ค่ะ จะเห็นว่าในอดีตนะคะ เราจะเห็นปั๊มน้ำมันอิสระตามต่างจังหวัดมากมายนะคะ แต่ในปัจจุบันค่ะ เราจะเห็นอยู่เพียงไม่กี่ยี่ห้อที่เราคุ้นตากันนะคะ อย่างเช่น ปตทบางจาก เอสโซ พีที ค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจึงได้ศึกษาอุตสาหกรรมน้ำมันในปัจจุบันและนำเสนอในหัวข้อ เมื่อบางจากเข้าซื้อเอสโซ โครงสร้างตลาดและการแข่งขันตลาดค้าปลีกน้ำมันไทยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรค่ะ เราเติมน้ำมันกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เชื่อว่าผู้บริโภคหลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปของราคาน้ำมันค่ะ เราจึงได้ศึกษาในมุมมองของผู้ผลิตเพื่อให้เกิดความเข้าใจ จึงนำมาเป็นคำถามที่ว่า หนึ่ง ในตลาด น้ำมันนะคะ มีผู้ประกอบการรายใดมีอำนาจเหนือตลาดหรือไม่ สอง อุตสาหกรรมนี้ผู้ประกอบการรายใหม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้หรือไม่ค่ะในโดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ประกอบการนั้นไม่ได้ลงทุนในธุรกิจโรงกลั่นเป็นของตัวเอง และสุดท้ายนะคะ ผู้ประกอบการสามารถใช้กลยุทธ์การแข่งขันในตลาดค้าปลีกน้ำมันอย่างไรได้บ้างค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการศึกษาของเรานะคะ หนึ่ง คือเพื่อศึกษากระแสการแข่งขันและโครงสร้างตลาดของอุตสาหกรรมน้ำมันในไทยค่ะ และสอง เพื่อศึกษาพฤติกรรมการทำกลยุทธ์ของผู้ประกอบการค่ะ และด้วยข้อจำกัดของข้อมูลปฐมภูมินะคะ กลุ่มของพวกเราจึงได้เน้นการศึกษาข้อมูลทุติยภูมิค่ะ โดยเราจะเอามาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างกระทรวงพลังงานและรายงานประจำปีของแต่ละบริษัทที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยเราจะใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์โครงสร้างการกระจุกตัวของอุตสาหกรรมค่ะ โดยจะคำนวณค่า concentration ratio และ Herfindahl-Hirschman Index นะคะ ซึ่งทั้งสองค่านี้ค่ะ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดการกระจุกตัวของอุตสาหกรรม ก่อนอื่นนะคะ เราเชื่อว่าความเข้าใจเรื่องห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมจะทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นว่ากว่าจะมาเป็นน้ำมันในปั๊มนั้น จะ ผู้ประกอบการจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างค่ะ จึงได้ทบทวนวรรณกรรมที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ การที่ราคาน้ำมันนั้นถูกควบคุมโดยรัฐในระดับที่มากน้อยแตกต่างกันในแต่ละประเทศนั้น เป็นผลมาจากการที่โครงสร้างราคาน้ำมันและนโยบายการเก็บภาษีของแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันค่ะ อย่างเช่นกรณีของประเทศไทยที่นำเข้าน้ำมันดิบซึ่งเป็นราคาตลาดโลกนะคะ ราคาน้ำมันในไทยก็จะแปรผันไปตามราคาน้ำมันตลาดโลกค่ะ ซึ่งโครงสร้างราคาน้ำมันในไทยนั้นจะถูกควบคุมโดยรัฐบาลค่ะ ราคาน้ำมันหนึ่งลิตรจะประกอบไปด้วย ต้นทุนเนื้อน้ำมันจากโรงกลั่น ภาษีน้ำมันและกองทุน และค่าการตลาดค่ะ ซึ่งค่าการตลาดตรงนี้จะเป็น ต้นทุนค่าใช้จ่ายและกำไร ของธุรกิจค้าปลีกทั้งระบบค่ะ โดยมีการควบคุมจากรัฐ และสองนะคะ ธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนสูงค่ะ เสี่ยงสูงจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างราคาน้ำมันดิบ และ อัตรา เออและความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนราคาน้ำมันสำเร็จรูปค่ะ จึงทำให้โครงสร้างราคาน้ำมันนั้นเอ่อถูกควบคุมโดยรัฐบาลในส่วนของค่าการกลั่น ราคาน้ำมันต่างๆ จึงขึ้นอยู่กับโครงสร้างราคาของรัฐและสถานการณ์แต่ละช่วงเวลาค่ะ จากที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ จึงทำให้สัดส่วนกำไรของธุรกิจประเภทน้ำมันนั้นไม่สูงมากนักค่ะ สถานีบริการน้ำมันจึงได้ปรับตัวโดยการเพิ่มสัดส่วนของธุรกิจ non-oil เช่น ธุรกิจร้านสะดวกซื้อ ธุรกิจร้านกาแฟ ธุรกิจ การให้บริการด้านรถยนต์เป็นต้นนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มกำไรและดึงดูดลูกค้าค่ะ และจากการปรับตัวที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เราได้ทบทวนเรื่อง แรงจูงใจในการควบรวมกิจการค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองด้านหลักๆค่ะ ก็คือด้านผลการดำเนินงานและด้านการเงิน แรงจูงใจด้านผลการดำเนินงาน เช่น เป็นการลดต้นทุนจากการประหยัดจากขอบเขต หรือเป็นการเพิ่มอำนาจตลาดเป็นต้นนะคะ ส่วนด้านการเงินจะเป็น เพื่อเป้าหมายทางด้านประโยชน์เรื่องภาษีค่ะ เป็นต้น
ค่ะถัดมาจะเป็นห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมประกอบไปด้วยสามส่วนค่ะ ซึ่งก็คือกลุ่มต้นน้ำหรือว่า upstream ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นการสำรวจแล้วก็นะคะจะเป็นส่วนกลางน้ำหรือว่าค่ะในส่วนกลั่นแล้วก็การจัดเก็บการค้าส่งน้ำมัน และกลุ่ม หรือว่า downstream ค่ะ จะเป็นการจัดจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงสำเร็จรูปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในกลุ่มปลายน้ำเนี่ยยังมีการรับความต้องการของผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ ซึ่งจากภาพนะคะจะเห็นได้ว่าปตทเนี่ยสามารถครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุดในปตทเนี่ยจะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมน้ำมันไทยนะคะ แต่ก็ยังมีบริษัทอื่นๆเนี่ยที่มีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อุปทานด้วยเช่นกัน ในอุตสาหกรรมปลายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางจากเอสโซพีที ลอนหรือเชลนั่นเองค่ะค่ะถัดมาก็จะเป็นการนำเสนอถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทำกลยุทธ์นะคะ ควบรวมกิจการกันของบางจากและเอสโซค่ะ สำหรับกรณีบางจากที่เข้าซื้อเอสโซประเทศไทยในช่วงปี สองห้าหกหก นะคะ ดีลนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าบางจากต้องการ ของบริษัทด้วยการขยายธุรกิจ ซึ่งก็คือการเพิ่มจำนวนสาขา อีกทั้งบางจากเนี่ยยังต้องการความเสี่ยงของธุรกิจของบางจากปัจจุบันนะคะเอ้ยเนื่องจากที่ตั้งของโรงกลั่นปัจจุบางจากในปัจจุบันนะคะ ตั้งอยู่ในเขตพระโขนงค่ะ ซึ่งมีความเสี่ยง ที่ตั้ง มีประเด็นในด้านของสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นพื้นที่เช่าระยะยาวค่ะ จึงมี ความยากทางบางจากเนี่ยจึงมีความต้องการที่จะ ที่สองนะคะเพื่อลดความเสี่ยงนี้ลงค่ะ ส่วนทางด้านของเอสโซประเทศไทยเองนะคะ ก็ต้อง หันไปลงทุนแล้วก็พัฒนาทางด้านต้นน้ำซึ่งก็คือการสำรวจแล้วก็ขุดเจาะน้ำมันค่ะ ประกอบกับการที่เอสโซเนี่ยมีธุรกิจพลังงานอยู่ทั่วโลกนะคะทำให้เอสโซไม่สามารถบริหารจัดการธุรกิจ ทางเอสโซเองเนี่ยจึงมีความต้องการที่จะขายธุรกิจน้ำมันในประเทศไทย จึงได้เกิดการควบรวมกิจการระหว่างบางจากเอสโซขึ้น โดยสินทรัพย์ที่บางจากได้รับจากการเข้าซื้อกิจการของเอสโซก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง โรงกลั่นน้ำมันค่ะ สอง เครื่องสถานีบริการน้ำมันจากเอสโซ สี่ หุ้นเพิ่มเติม และห้า นอกจากสินทรัพย์ที่บางจากได้รับจากการควบรวมกิจการกับเอสโซแล้วนะคะ การควบรวมในครั้งนี้เนี่ยก็ยังทำให้บางจากเนี่ยได้ synergy จากการใช้ทรัพยากรที่มีคุณค่าด้วย ซึ่งสามารถแยกเป็นประเด็นได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะทำให้เกิดการต่อ การผลิตสองขยายฐานลูกค้า สี่เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและห้าเพื่อเสริมสร้างอำนาจการต่อรองค่ะ ค่ะกลยุทธ์ที่เป็นการทำ horizontal merger ค่ะ ซึ่งเป็นการควบรวมกิจการภาพนี้นะคะ การควบรวมในแนวนอนเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งในช่วงกลางน้ำแล้วก็ในดำค่ะ ต่อมานะคะ เราได้วิเคราะห์การกระจุกตัวทั้งก่อนและหลังการควบรวมค่ะ โดยจะใช้ concentration ratio แล้วก็ดัชนีเนี่ยมาเทียบกับเกณฑ์ว่าการควบรวมอย่างไรต่ออุตสาหกรรมน้ำมันไทยค่ะ จะใช้ข้อมูลจำนวนสถานีการน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็สัดส่วนการจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยทั้งค้าปลีกและค้าส่งค่ะในข้อแรกนะคะเมื่อวัดจากจำนวนสถานีบริการการควบรวม concentration ratio หรือว่า ซี อาร์ สี่ ที่คิดจากส่วนแบ่งการประกอบสถานีบริการน้ำมันของผู้นำในตลาดทั้งสี่รายซึ่งก็คือปตท พี ที จี บางจาก แล้วก็เอสโซ พบว่า ซี อาร์ สี่ ที่ได้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเมื่อคำนวณด้วยดัชนี เอช เอส ไอ นะคะพบว่ามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสองแปด ค่ะ เมื่อนำค่าทั้งสองที่ได้นะคะไปเปรียบกับพิจารณาเนี่ยก็จะพบว่าอุตสาหกรรมหรือว่ามีแข่งขันที่สูงค่ะ ส่วนหลังการควบรวมนะคะ การคำนวณค่า ซี อาร์ สี่ เนี่ยเป็น แบ่งการประกอบสถานีบริการน้ำมันของผู้นำตลาดสี่รายที่เปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งก็คือปตท พี ที จี บาง แล้วก็เชลนะสี่แทนเอสโซค่ะ คำนวณแล้วพบว่าค่า ซี อาร์ สี่ ที่ได้เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน เอช เอส ไอ หลังการควบรวมกิจการพบว่ามีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบแปด ซึ่งทั้งสองนะคะมีค่า ก่อนการควบรวมค่ะ บ่งบอกว่า มีการแข่งขันที่ลดลง แต่ว่าเมื่อเทียบตามเกณฑ์แล้วเนี่ยยังคงมีการกระจุกตัว แต่การวัดการกระจุกตัวด้วยจำนวนสถานีบริการน้ำมันมีข้อ สถานีบริการน้ำมันเนี่ยแล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะทำให้ไม่สามารถวัดการกระจุกตัวได้อย่างชัดเจนค่ะ เราจึงได้วิเคราะห์การกระจุกตัว น้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยทั้งค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งให้ผลงานเนี่ยมีความครอบคลุมอย่างละเอียดโดยก่อนการควบรวมนะคะพบว่าค่าที่วัดมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แปลว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยมีการกระจุกตัวสูงหรือว่าอยู่ในระดับ ค่ะ ส่วนค่า เอช เอส ไอ ที่ เฉลี่ยอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าจุดเก้าสาม แปลว่าอุตสาหกรรมมีการขาดปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะ แล้วก็วัดค่า ซี อาร์ สี่ หลังการควบรวมนะคะพบว่าค่า ซี อาร์ สี่ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีค่าเพิ่มขึ้นบ่งบอกถึงการแข่งขันที่ต่ำมากหรือว่าการผูกขาดในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ส่วน เอช เอส ไอ จะมีค่าเท่ากับ สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ซึ่งมีค่าเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ แสดงถึงอุตสาหกรรมมีการกระจุกตัวสูงหรือว่าเข้าข่ายอุตสาหกรรมระดับสูงค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการอธิบายผลการวิเคราะห์อุตสาหกรรมน้ำมันผ่านแนวคิด เอส ซี พี ค่ะ เริ่มที่ structure หรือว่าโครงสร้าง ค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสองชุดนะคะพบว่าในกรณีแรกค่ะ เมื่อวัดจากจำนวนสถานีบริการ โครงสร้างตลาด เนี่ยมีการเข้มข้นสูงหรือว่ามีการกระจุกตัวของอุตสาหกรรมค่ะถึงแม้การควบรวมกิจการที่เกิดขึ้นจะทำให้มีการแข่งขันลดลงนะคะ แต่โครงสร้างตลาดเนี่ยยังคงถูกจัดอยู่ในโครงสร้างตลาดที่มีการแข่งขันสูงค่ะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะก็ไว้การจำหน่ายน้ำมันเนี่ยว่าโครงสร้างตลาดค้าปลีกน้ำมันนะคะมีการแข่ง การแข่งขันมีความเข้มข้นต่ำค่ะยังมีการกระจุกตัวของอุตสาหกรรมสูง ที่ครองส่วนแบ่งตลาดสูงค่ะทำให้การทำกิจการเกิดขึ้นเนี่ย ที่ทำให้การแข่งขันการแข่งขันในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ conduct หรือพฤติกรรมการแข่งขันของผู้ประกอบการค่ะ พบว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีการทำกลยุทธ์การควบรวมกิจการในแนวในแนวนอนหรือว่า horizontal merger ค่ะ ส่งผลให้บริษัทเนี่ยได้ธุรกิจในระดับเดียวกันที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการทำ horizontal merger นะคะ อาจจะเกิด ขึ้นพร้อมกันได้ในหลายระดับของอุปทานจากการควบรวมเพียงครั้งเดียวระหว่างบริษัทค่ะ ส่งผลให้ตัวของเพิ่มขึ้น รวมถึงอำนาจของบริษัทเองก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ performance ค่ะ จากการควบรวมกิจการของบาง ให้บางจากเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในด้านการจำนวนสาขาของ บริการน้ำมันต้องลง
ค่ะแม้ว่าธุรกิจการมีธุรกิจที่ครอบคลุมห่วงโซ่อุปทานจะทำให้บริษัทมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ แต่หากว่ารายรายใหม่ที่ต้องการเข้ามานั้นไม่สามารถมีธุรกิจที่ครอบคลุมทาง supply chain ได้ค่ะ เราจึงได้ยกกรณีของ พี ที จี ขึ้นมาค่ะ โดยตอนนั้นนะคะ พี ที จี นั้นเข้ามาเป็นผู้ขนส่งน้ำมัน โดยจดทะเบียนเป็นผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา สิบสอง ค่ะ และด้วยเอ่อการควบคุมของรัฐนะคะทำให้ พี ที จี สามารถขยายมาเป็นผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา สิบเอ็ด ที่เป็นการจัดตั้งสถานีบริการน้ำมันเพิ่มได้ค่ะ และกลยุทธ์ที่ พี ที จี ใช้ในการเติบโตก็คือ การขยายสถานีบริการน้ำมันร่วมกับการมีธุรกิจ non-oil ค่ะ รวมถึงมีการขายแฟรนไชส์ปั๊มน้ำมัน พี ที ทำให้เราเห็นปั๊ม พี ที อยู่ทั่วไปค่ะ จาก เอ่อจากรูปนี้นะคะ จะแสดงให้เห็น supply chain ของอุตสาหกรรมค่ะ ว่ายังมีช่องโหว่โดยการมาเข้ามาเป็นผู้ขนส่งน้ำมัน ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญเป็นตัวเชื่อมระหว่างกลางน้ำและก็ปลายน้ำค่ะ ซึ่งกลยุทธ์ที่ พี ที จี ใช้นะคะ จะเรียกว่าการทำ vertical integration ค่ะ ซึ่งเป็นการควบรวมธุรกิจในแนวดิ่ง หรือในแนวต่างระดับกันค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะพบว่า การที่การการควบคุมของรัฐในด้านของการค่าการกลั่นและค่าการตลาดทำให้การแข่งขันในปลายน้ำเข้มข้นขึ้นค่ะ และยังเป็นช่องโหว่ให้รายอื่นเข้ามาในอุตสาหกรรม เพราะว่าโครงสร้างของราคาน้ำมันทำให้ไม่ดึงดูดผู้ประกอบการหันไปแข่งขันในกลางน้ำ เออไม่ดึงดูดผู้ประกอบการเข้าไปแข่งขันในกลางน้ำและปลายน้ำและกลางน้ำและต้นน้ำค่ะทำให้ไปแข่งขันที่ปลายน้ำแทน และสุดท้ายนะคะ ด้วยความที่น้ำมันนั้นเป็นลักษณะของสินค้า homogeneous product และโครงสร้างของราคาน้ำมันในไทยทำให้ธุรกิจขายส่งน้ำมันและธุรกิจค้าปลีกน้ำมันนั้นแข่งขันสูงค่ะ ผู้ประกอบการในช่วงของกลางน้ำและผู้ประกอบการปลายน้ำไม่มีอำนาจในการตั้งราคาค่ะ แต่ทว่านะคะ อำนาจอาจแอบแฝงอยู่ในการได้ส่วนเกินจากการเก็บค่าแฟรนไชส์ฟรีจากผู้ที่มาซื้อสิทธิ์การทำปั๊มน้ำมันค่ะ ซึ่งส่วนนี้วิจัยของเราไม่ได้ ศึกษาไปถึงเนื่องด้วยข้อจำกัดทางด้านเวลาและงบประมาณค่ะ แต่วิจัยของเรานะคะก็ศึกษาได้สอดคล้องกับวิชา อี ซี สี่แปดหนึ่ง ค่ะ เรื่อง vertical restriction ค่ะ ที่บอกว่าตาเจ้าของตราสินค้านั้นสามารถโน้มน้าวหรือเชิงบังคับให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมธุรกิจนั้น ต้องมีบริการและออกแบบมาตรฐานออกแบบปั๊มน้ำมันให้ตรงตามมาตรฐานของเจ้าของแบรนด์ค่ะทำให้ปั๊มน้ำมันไทยเน้นการแข่งขันด้าน non-oil มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์กวินถามค่ะว่างานศึกษานี้มีสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในตลาดค้าปลีกหรือไม่คะ
เออ ไม่ได้สัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่า หนูพวกหนูพยายามติดต่อแล้วรู้สึกมันเป็นการยากที่ผู้ประกอบการเขาจะให้เราสัมภาษณ์อะค่ะ ก็เลยเน้นไปที่การศึกษาจากข้อมูลทุติยภูมิแทนค่ะ
คือผมอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามันพูดถึงเรื่องการ ผมเข้าใจถูกไหมนะว่างานคือ พอ พอบางจากไปควบรวมเอสโซใช่ไหมครับ คราวนี้แล้วผลมันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมอันนั้นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำเนาะซึ่งเราก็หาทั้ง เอช เอช ไอ แล้วก็ ซี อาร์ โฟร์ เนาะซึ่งผลมันก็คือออกมาว่าแบบมันมีการกระจุกตัวเพิ่มมากขึ้นผมเข้าใจถูกใช่ไหมอันนี้คืองานใช่ไหม คือมันมันฟังตอนตอนที่คุณขวัญชนกพูดมันฟังไม่ค่อยเข้าใจอะเนาะมันมันเสียงมันกระตุกกระตักนะครับ ผมเข้าใจถูกปะ
ใช่ค่ะ
เออ ครับคราวนี้ ผมอะคิดว่าแบบคือมันจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไหมนะคุณรู้สึกเหมือนผมไหม เพราะว่า ก็ผู้ประกอบการมันหายไปรายหนึ่งอ่ะเขาไปควบรวมมามันก็ต้อง แบบตามคณิตศาสตร์แล้วมันก็ต้องแบบมีการกระจุกตัวเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วถูกไหม คราวนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมอยากจะถามคุณนะคือ มันน่าจะเป็นเรื่อง แรงบันดาลใจในการตอนที่คุณเริ่มจะทำนะครับ คือในเมื่อเรารู้อยู่แล้วอะว่า มัน ว่ามันก็จะต้องสตตัวเลขที่มันคำนวณออกมาใช่อะมันจะต้องแบบกระจุกตัวเพิ่มมากขึ้นอะ ใช่ไหม ทำไมทำไมคุณถึงทำ
เออเพราะว่า เราจะได้รู้ค่ะว่าแบบพอมันกระจุกตัวในอุตสาหกรรมแล้วมันจะเข้าข่ายการผูกขาดจนแบบผู้บริโภคแบบ ได้รับความไม่เป็นธรรมหรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อ แต่ผลที่ได้ออกมาก็คือไม่ไม่แย่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเออมันเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นไม่มากนะคะแล้วก็เหมือนเขาได้ถูกตรวจสอบจากคณะเออคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าแล้วอะค่ะ
เขาอนุญาตใช่ไหมกขคเขาอนุญาต
ใช่ค่ะอนุญาตให้ควบรวมภายใต้เงื่อนไขค่ะ
อย่างเงี้ย อันนั้นคือ อันนั้นสิ่งที่ผมถามนี่คือตอนตอนเริ่มต้นทำนะคราวเนี้ยผมว่าแบบพวกเราก็ต้องมี เอ่อในฐานะคนใช้บริการนะครับเหมือนกับที่คุณพูดในตอนต้นนะนะว่าแบบเราเติมน้ำมันกันเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับคราวเนี้ยผมอยากจะถามว่าในมุมของคุณน่ะ ในฐานะทั้งคนบริโภคแล้วก็ในฐานะคนที่มีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้ในระดับหนึ่งจากการทำวิจัยอะครับ คุณเห็นว่าแบบมันควบรวมแล้วมันดีกับเราปะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของคุณเลยนะมันดีกับเราไหมอย่างเช่นเช่นผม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 แสดงความคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งก่อนนะคือผมรำคาญปตทผมพูดจริงนะปั๊มปตทเนี่ยแต่ก็ใช้บริการนะแต่ว่า <laughs> แต่ว่ารำคาญปตทในแง่ที่ผมรู้สึกว่า มันปตทเต็มไปหมดเลยอะครับ คราวเนี้ย ตอนที่เอสโซเออบางจากเขาจะรวมเอสโซใช่ไหมมันมันก็กลายเป็นบางจากไปหมดใช่ไหม ผมมีความหวังน้อยๆอยู่นิดนึงในตอนเริ่มต้นนะว่าแบบเออบางทีเราอาจจะไม่ต้อง rely on ปตทเพื่อมากเหมือนเหมือนกับที่เคยเป็นมา เออ ผมก็เลยอยากจะถามความคิดเห็นของคุณนะว่าแบบจากที่คุณแบบว่าเป็นผู้สันทัดในวงการนี้ในระดับหนึ่งอะนะ ทั้งในฐานะผู้ใช้บริการแล้วก็ผู้ทำวิจัยอะครับคุณคิดว่าแบบควบรวมแล้วมันให้อะไรกับเราในทางที่ดีเพิ่มขึ้นบ้างไหม
ถ้าสมมติว่าราคาน้ำมันมันไม่ต่างจากเดิมอยู่แล้วอะค่ะการเหมือนถ้าสมมติบริการมันดีขึ้นก็หนูคิดว่าดีแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไปลดทางเลือกของเราก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
อย่าอย่าว่าผมแบบว่ากวนเลยนะคุณไม่ต้องท่าเลยผมอยากฟังความคิดเห็นคุณเลยอะในฐานะผู้ใช้บริการมันเปลี่ยนแปลงไหมหรือมันไม่เปลี่ยนแปลงหรือมันยังไงไหม หรือไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่างมัน หรือคุณไม่ใช้มันอยู่แล้วหรือว่า
เออถ้าส่วนตัวว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ
ก็
ดีขึ้นยังไงอยากอยากรู้ดีขึ้นยังไง
ถือว่า คิดว่าน่าจะดีขึ้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนพอบางจากเขาเข้าไปรวมกิจการกับเอสโซแล้วอะค่ะ เออโดยปกติแล้วเนี่ยเหมือนบางจากจะไม่ได้มีจำนวนปั๊มเยอะเท่าปตทอะค่ะเวลาที่เหมือนเวลาจะทำอะไรก็อาจจะแบบว่าอาจจะต้องคิด แต่ว่าพอมีจำนวนสถานีบริการเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะขยาย non-oil หรือว่าจะลงทุนกับธุรกิจอะไรเพิ่มคิดว่า เขาน่าจะแข่งขันกับปตทที่มีจำนวนปั๊มที่มากกว่าได้มากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะเพราะว่าเขามีสถานีให้บริการเพิ่มขึ้น
ขอบคุณมากครับ
ครับขออนุญาตให้ความเห็นนิดนึงเนาะจริงชื่นชมกลุ่มนี้นะครับทำได้ดีกว่าที่คาดไว้เยอะนะครับจริงๆเผลอๆดีกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนที่ทำอ่าจริงๆอ่าหัวใจของงานเนี้ยผมเข้าใจว่ามันจะเป็นตารางที่สามที่สี่เนาะ ใช่ไหมแล้วก็ ข้อความก็อยู่ใน paragraph หน้าหน้าถัดไปแต่ละตารางใช่ไหม เอ่อ จริงๆ present ดีมากนะในแง่ของของตัว report นะครับคือวิเคราะห์โครงสร้างตลาด นะครับแล้วก็เจาะที่ที่ chain ของแต่ละอันเนาะแล้วมีพูดถึงเรื่อง vertical horizontal อ่า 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 merging ด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จริงๆอยากให้ให้กลุ่ม ที่ ที่กลุ่มก่อนหน้าดูด้วยอะไรเงี้ยว่าไอ้ตัวเวลาเราใช้ในในใน ใน practitioner เนี่ยที่เขาดูกันจริงๆเนี่ย เวลาเราเทียบ เอช เอช ไอ เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาจะเขาจะเทียบแบบนี้แหละครับคือก่อนควบรวมกับหลังควบรวม ครับแล้วก็ดูว่าทีนี้ไอ้ตัวเล็กๆมันตายไปหมดหรือเปล่าเวลาดู เอช เอช ไอ เนาะ นะครับคือถ้าถ้ามันตายไปหมด หรือลดลงเรื่อยๆต้องไหมครับก็แสดงว่า เอช ไอ มันก็จะสูงขึ้น ทีนี้เนี่ยไอ้การผูกขาด อ่ามันก็อาจจะมีแนวโน้มสูงขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่เป็นผลดีกับผู้บริโภค ทีนี้ผมมี อันนี้อันนี้ชื่นชมเรื่องเรื่องเรื่องตารางพวกนี้นะครับอันนี้ ทำได้ดีเลยทีนี้ผมมีเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับให้เป็นกำลังใจเนาะ เอ่อใน สี่จุดสี่จุดสอง เนี่ยจริงๆ chapter เนี้ยสำคัญมากเลยเนาะมันจะตอบคำถามที่อาจารย์ณพลถามได้ด้วย นะครับมันจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของการตั้งราคาเขาเนาะ นะครับแล้วก็ เอ่อจริงๆเราสามารถที่จะ expand หรือหรือหรือเจาะลึกลงไปในแง่ในแง่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นของพฤติกรรมอย่างเงี้ยครับ พฤติกรรมการตั้งราคาแล้วก็ performance ของของ บริษัทตัวนี้ด้วยว่ามันเป็นยังไง เขา เขาได้อำนาจมากขึ้นแล้วเขาเขาได้ อ่า exploit ตลาดได้มากขึ้นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันเป็นธรรมไหมกับคนอื่น ประมาณนี้เนาะ เอ่อ อีกอันหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดถึงกันแต่ว่าที่ที่ ที่ฝ่ายวิเคราะห์ที่ ที่กขคเขาเริ่มทำกันแล้วที่ผมเข้าใจก็คือเขาจะดูเรื่อง location ด้วย นะครับอ่าคืองานงานพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ discuss เรื่อง location เลย นะครับเราดูแค่ยอดขายอะไรพวกนี้เนาะแล้วเราก็ดูตัวเลขของ ของจำนวนปั๊มจำนวนผู้ค้าอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าน้องๆจะไปต่อเนี่ยผมว่าเรื่องของ location เนี่ยของการกระจุกในแง่ของแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ที่น้องๆถ้าสนใจในมุมนี้ครับก็ไปต่อได้นะ นะครับเพราะว่างานงานมีพื้นอยู่แล้วนั้นทำทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ อ่าไม่ต้องกังวลเรื่องสัญญาณไม่ดีเลยนะครับอ่าตัวงานมันดีแล้วนะครับแต่ว่าไปไปต่อทางนั้นได้อีกนะครับผมมีคอมเมนต์ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ